ขออนุญาตสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการใช้งานเครื่องมือ Keysight นะครับอาจารย์แล้วก็ข้อดีข้อเสียของเครื่องมือนะครับแล้วก็คิดยังไงกับบริษัท IRC ด้วยที่ให้การดูแลของอาจารย์เป็นยังไงบ้างนะครับ
ข้อมูลเครื่องมือของ Keysight ก็จากที่เคยใช้มาก็คิดว่า ก็คุณภาพดีแล้วก็ไว้ใจได้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็ใช้แต่ก็ โดยปกติแล้วราคาอาจจะแรงกว่า Product อื่นเล็กน้อย แต่ว่าก็คือ แลกมาด้วยคุณภาพงานที่เราต้องการความแม่นต้องการว่าเครื่องมือมันจะไม่ผิดพลาดตรงนั้นนะครับ ก็ในส่วนของเราก็ มีหลักๆก็จะใช้งานพวกออสซิโลสโคป ใน ห้องปฏิบัติการที่ความถี่สูงเท่านั้นเองนะครับ ก็ทาง IRCT ก็ ให้บริการดีแล้วก็ คอยสนับสนุนคอย ช่วยเหลือเราในงานประชุมวิชาการด้วย แล้วก็ ในด้านให้ข้อมูลก็ตอบสนองได้รวดเร็วครับ แล้วก็ให้ข้อมูลพร้อมอยู่ครับ
ผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Keysight ตั้งแต่จริงๆ ตั้งแต่เป็น HP เปลี่ยนมาเป็น Agilent แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Keysight ก็ใช้ Product ของตระกูลนี้มาตลอดนะครับ โดยเฉพาะ SMU เนี่ยก็ใช้สำหรับ วัดประสิทธิภาพของโซลาร์เซลล์ซึ่งก็เทียบได้กับมาตรฐานของผลิตภัณฑ์อื่น รู้จัก IRCT มาเนี่ยก็ service ให้ผมอย่างรวดเร็วมาตลอด แล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ ต่างๆ มาให้โดยตลอดทั้งการเรียนการสอนแล้วก็การวิจัยนะครับ ก็มี Product ที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ